มาดู Excel ของเราครับ เราจะทำ Finance รถยนต์มีราคา เงินดาวน์ เวลาผ่อน แล้วก็อันนี้จะมาจากการคำนวณนะครับ ตัวช่องนี้จะมาจากการคำนวณ ที่มันเป็น star sharp แบบนี้แสดงว่าขนาดของเซลล์ไม่พอดึงมันออกมาจะพอ มาจากการคำนวณ อันที่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เงินดาวน์ เล็กไปหรือเปล่า เปอร์เซ็นต์เงินดาวน์นะ อันนี้คือข้อมูลที่เราต้องกรอกเข้ามานะครับ ไอ้เจ้านี้กรอกเข้ามา ไอ้เจ้านี้ต้อง เป็นสูตร ขยายเซลล์ก็ดับเบิลคลิกที่เส้นขอบมันพอดี โอเค ยี่ห้ออะไรก็พิมพ์ลงไป ข้อมูลพวกนี้ต้องกรอกเข้าไปส่วนตัวนี้ก็ คำนวณเปอร์เซ็นต์เงินดาวน์แล้วมาจากเงินดาวน์ หารด้วยราคาคูณร้อย เวลาพิมพ์สูตรขึ้นต้นด้วยเท่ากับ เวลาเราพิมพ์เท่ากับแล้วเราเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ก็จะขึ้นชื่อเซลล์หรือไม่เราก็พิมพ์เอาก็ได้ ดี สี่ เซลล์ที่เราคลิกนะครับ หาร ราคา คลิกให้ถูกเซลล์นะครับ เซลล์คือราคาใน แถวเดียวกัน คูณร้อย อันนี้เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านสองดาวหกแสนก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ คลิกเปอร์เซ็นต์ สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเรา จะคลิกที่ตัวเปอร์เซ็นต์เราแค่เอาเท่ากับ หารด้วยเซลล์นี้มันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ให้ นะครับ แล้วถ้าเราคลิกที่สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับเราไม่ต้องคูณร้อยถ้าเราไม่คลิกเราคูณร้อยกับแต่ถ้าเราไม่ถ้าเราคลิกที่ตัวเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ให้เลยเช่น เท่ากับ เงินดาวน์หารด้วยราคาคลิกให้ถูกแถวนะครับ อันนี้ต้องคลิกที่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาวางมุมด้านล่างจับลากลงมา มุมด้านล่างเป็นให้มันเป็นเครื่องหมายบวก ทึบแบบนี้จับลากลงมานะครับนั่นคือ เปอร์เซ็นต์เงินดาวน์ ทีนี้อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยก็จะมีเงื่อนไข อยู่ นี่ข้างล่าง อัตราดอกเบี้ยดูสักหน่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงห้าสิบนะครับ เป็นเงินดาวนะครับ สิบ หนึ่งถึงสิบห้า หนึ่งถึงสิบห้า หนึ่งถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องใช้ if นะครับ เป็นเงื่อนไขเท่ากับ if cell นี้ เอฟ สี่ คลิก น้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด นั่นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่เป็นอัตราดอกเบี้ย เวลาที่เราพิมพ์เสร็จเราหลุดออกไปเราคลิกตรงนี้แล้วก็มาดูที่ช่อง นี่คือที่สมการที่เราต้องพิมพ์ ใส่ สี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้น if อีก คอมมาก่อน วงเล็บสองอัน คลิกให้ถูก สี่ ถ้ามันน้อยกว่า ห้าสิบ ถ้ามันน้อยกว่า เจ็ดสิบ เอาสามเงื่อนไขก็พอ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คอมมา ดาวเยอะ มันก็จะยิ่งน้อย สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่พิมพ์ลงไปในช่องนี้ พิมพ์ตัวนี้ลงไป พิมพ์ตัวนี้ลงไปในช่องอัตราดอกเบี้ย ถ้า เอฟ สี่ เอฟ สี่ คือช่องเงินดาวช่องนี้นะครับ คือช่องนี้ ก็ตามนี้นะครับ ที่หนึ่งถ้ามันน้อยกว่า ห้าสิบเอ็ด ก็คือ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันน้อยกว่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ คลิกมันก็จะขึ้น Enter ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ เมาส์มุมวางมุมล่างขวาจับลาก ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตามที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดอกเบี้ยดอกเบี้ยสอง สามสิบเก้า ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในช่วงนี้ ทีนี้ยอด Finance ยอด Finance มาจากเอาราคาลบด้วยเงินดาว เวลาพิมพ์สมการก็เท่ากับ ราคาอยู่ในช่องนี้ คลิก ลบด้วยเงินดาวอยู่ในช่องนี้ คลิก มันจะขึ้นชื่อเซลล์ ซี สี่ คือช่องนี้ ซี ดี สี่ คือช่องนี้ก็เท่ากับ นั่นคือยอด Finance เงินที่เหลือจากเงินดาว ถ้ามันขึ้นช่องแบบนี้แสดงว่าขนาดช่องไม่พอก็จับลากมันออก นะครับ ลากมันออกให้พอ ทีนี้ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็เอา ตัวอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยยอด Finance แล้วก็คูณด้วยเวลาผ่อน นะครับ เท่ากับ ยอด Finance คูณ อัตราดอกเบี้ย คูณ เวลาผ่อน นี่ คลิกเซลล์ให้ถูก Enter ก็จะได้ออกมา นี่ จับลากลงมาก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปผ่อนต่อเดือนทีนี้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่เราต้องการรู้ เวลาซื้อรถผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ ผ่อนต่อเดือนเราจะเอาดอกเบี้ยบวกด้วยยอด Finance แล้วก็หารด้วยจำนวนเดือน นี่ จำนวนเดือนคือเวลาปีคูณสิบสอง ก็เท่ากับ วงเล็บ หารด้วยวงเล็บ วงเล็บข้างหน้าคือ เอาตัวนี้บวกกับ ยอด Finance บวกอัตราดอกเบี้ย วงเล็บข้างหลังคือ เวลาผ่อนคูณด้วยสิบสอง เท่านี้จะได้ เติมมาก็จะได้ผ่อนต่อเดือน นี่คลิกดู เวลาที่เราคลิกแต่ละช่องมันก็จะขึ้นตัว อยู่ด้านบน ขึ้นสมการที่เราพิมพ์อยู่ด้านบน คลิกช่องตรงนี้นะครับ นี่ คลิกขึ้นช่องตรงนี้ คลิกขึ้นช่องตรงนี้ คลิก นะครับ เนี่ยที่เวลาที่เราพิมพ์เราพิมพ์ช่องนี้มันก็จะขึ้น if ที่เราพิมพ์ไว้ ช่วงหาอัตราดอกเบี้ย ก็เลื่อนดูได้ ก็จะได้ออกมา เวลาที่เราพิมพ์ สมการจะต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ เช่นเรามาที่ช่องนี้ถ้าเราพิมพ์บอกว่า เท่ากับ เอาราคา ลบด้วยเงินดาว มันก็จะขึ้นให้อันนี้ตัวอย่างเฉยๆทำให้ดูนะครับ ลบออกก็จะได้ ตารางที่เป็นยอด Finance พวกนี้จะมาจากการ คำนวณ นี่มาจากการคำนวณ ส่วนในตัวนี้กรอก ลองทำดู ขึ้นต้นด้วยเท่ากับ ขอบคุณที่รับชม Thank you. <laughs> ลองทำดู